ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
น้องไม้ลูกชายของสามารถเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเอามากๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักหนุ่มคนนี้กับสามารถพยัคฆ์อรุณแชมป์โลกมวยสากลอาชีพคนที่สิบของไทยและอดีตยอดนักมวยไทยชื่อดังสามารถมีชื่อจริงว่าสามารถทิพย์ท่าไม้เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าที่ตำบลคลองเขตปัจจุบันอยู่ในตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มหัดมวยไทยตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบโดยใช้ชื่อว่าสามารถลูกคลองเขตโดยสามารถมีพี่ชายแท้ๆซึ่งเป็นอดีตนักมวยไทยชื่อดังด้วยคือก้องธรณีพยัคฆ์อรุณก้องธรณีเคยชกมวยสากลเหมือนสามารถได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกถึงสองครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จโดยครั้งที่สองได้ชิงแชมป์กับแชมป์โลกชาวไทยด้วยกันเองคือเขาทรายกาแล็กซี่ที่ต้องบอกเลยว่าหากใครติดตามเรื่องราวของหนุ่มคนนี้จะทราบได้เลยทันทีว่าสำหรับสามารถพยัคฆ์อรุณหรือชื่อจริงว่าสามารถทิพย์ท่าไม้ที่ก่อนหน้านี้สามารถเพิ่งจะเปิดตัวแฟนสาวคนสวย ที่มีอายุห่างกันถึงสามสิบสองปีไปหมาดๆก็ทำเอาสาวโซเชียลถึงกับฮือฮากันยกใหญ่วันนี้เราจะพาไปส่องลูกชายคนเก่งของสามารถกับภรรยาคนเก่าซึ่งตอนนี้นั้นลูกชายกำลังศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในคณะแพทย์ซึ่งลูกชายคนนี้มีชื่อว่าไม้กวินพยัคฆ์อรุณต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากความหล่อแล้วเรื่องความเก่งก็ไม่ธรรมดาเลยจ้า